สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะพ้อกันกับแม่ต้อยตอนสายๆเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ แม่ต้อยว่าจะพาไปปล่อยน้องหิวเนาะค่ะเพราะว่าน้องหิวบ่ได้ปล่อยเพราะว่า ไอ้สมคิดแม่ต้อยเลาะหาอยู่รอบบ้านอยู่ค่ะว่าสมคิดอยู่บ่ถ้าสมคิดอยู่แม่ต้อยจะบ่ปล่อยเนาะค่ะเพราะว่าหยังติพอปล่อยออกมาก็จังว่าล่ะพี่น้องเพิ่นนั่นกัดกัน แม่ต้อยก็เลยบ่ปล่อยบัดนี้แม่ต้อยก็เลยพยายามย่างหารอบบ้านล่ะค่ะ ก็บ่เห็นสมคิดเนาะค่ะบัดแม่ต้อยก็จะพาไปปล่อยน้องหิวเนาะค่ะ เพราะว่า ต้องรอโอกาสปล่อยเพิ่นได้ซุมื้อบ่แม่นว่าสิปล่อยได้ปล่อยโลดค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งน้องหิวนำกันค่ะ เราก็จะมาเบิ่ง หิวนำกันเนาะค่ะ โอ้ย นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ล่ะเพราะว่า แม่ต้อยต้องรอโอกาส ไปปล่อยเพิ่นคุณชายลาแม่ อะไรเล่มเล อะไรเล่มเลเล่มเลแม่ปล่อยสวยแต่ว่าอาหารแม่ต้อยก็เอาไว้ให้แล้วเนาะค่ะ ลาอยากออกแล้วบ่เอออะไรเล่มเลอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดี FC แฟนคลับก่อนเร็วเร็วเร็วน้องเต้ สวัสดีครับน้องเหียว น้องเหียวมานี่น้องเหียวน้องเหียวเหียวมานี่สวัสดีครับ ฮะล่ะฮะล่ะฮะล่ะคุณใจข่อย เนาะค่ะก็จะเป็น สายๆแน่จักหน่อยค่ะ มึงแม่จะปล่อยเอาเปิดประตูซอยแม่แนว เอาเลย เปิดประตูซอยแม่แนวไว้ไว้ไว้ เร็วเร็วเปิดเร็วเปิดออกมาเลยไหมเปิดออกมา มาเร็วไผสิเป็นผู้เปิดออกมาเปิดออกมา เร็ว <laughs> เปิดออกมาที่ล่ะ <laughs> อันน่ะอันน่ะคุณชายได้อ้าวออกมา ตึ๊บตึม อะโลลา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 อันน่ะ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 อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อลุงชายหลาแม่สมอโอ้ยแม่ปล่อยสวยสมอลูกชายหลาแม่เอาเลย เออต่ำแม่ อะไรเด้งโอ้ยลูกชายหลาคอยมึงนะพี่น้อง นะเตือนตื่นบักลาดีใจสมอ ลาดีใจว่าบักลาได้ออกสมอฮะเอาละเอาละเอาละ น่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 หยอกกันละพี่น้องอ่ะ เอาเอาเอา เอา เอา เอาล่ะ ล่มแล้ว คุณชายคอยล่มแล้ว น้องหยอกหลายล่มปางง้างแล้วพี่น้อง ค่ะกะแม่ต้อยก็จะพา น้องหิวกับน้องเต้ออกมาสิสายๆแน่เนาะค่ะเพราะว่า ต้องรอโอกาสปล่อยเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเจ้าถิ่นเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าถิ่นจอมเกเรบ่อยู่จังปล่อยออกได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารน้องที่ว่ามื้อเช้าแม่ต้อยก็เอาไว้ให้เพิ่น เนาะค่ะบ่ได้ปล่อยให้หิวเด้อค่ะเด้อ แม่ต้อยเอาให้เพิ่นอยู่ อันนี้อะ กินอาหารอีกแล้ว บ่ทันได้กินสงสัยสิบ่ทันหิวคือเพราะว่าแม่ต้อยก็ให้ไว้หลายเติบค่ะเพิ่นก็จะ คอยเล็มกินเนาะค่ะ อะล่ะ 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 โอ้ย ลูกชายหล่าแม่ ชายหล่า อะล่ะอะล่ะ เอา หยอกกัน หยอกกันโอ้ย แม่ต้อยกัน เว้าบ่ออกปากฟ้าว <laughs> เอาล่ะ บักหลาหยอกกัน เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศที่ลูกชายหลาเฮาออกมาแล้ว หยอกกันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถ้าอยู่สองตัวนี่เพิ่นก็จะบ่กัดกันอยู่จั่งซี้ล่ะโอ้ย แล้วแต่ว่านั่นจอมเกเรอยู่ไสพู้นพี่น้องอยู่ทางฝั่งครัวฝั่งทางรถตู้พู้น แต่ว่าเพิ่นหั้งบ่เห็นหมู่หยอกกัน เอาที่เผลอก่อนพี่น้อง เอาที่เผลอ อย่าว่าแม่ต้อยล่ามน้องหิวเด้อค่ะก็บ่ต้องว่าให้แม่ต้อยเนาะเพราะว่าหยังติหนึ่ง ถ้าเวลา อันสมคิดมาแม่ต้อยก็จะได้จับน้องหิวแบบ ง่ายๆเนาะค่ะ ก็สิได้จับน้องหิวออกแบบง่ายๆ เพราะว่า น้องหิวบ่ค่อยให้จับง่ายๆปานใดเดะถ้ามีตั้งแต่ อยู่คอเพิ่นอยู่มีแต่ปลอกคอ ต้องใช้เชือกไว้นำมันก็บ่หนักปานใดดอกค่ะเพราะว่าน้องก็ จั่งซี้ล่ะ ต้องรักษาน้องเนาะค่ะ ไปไสแล้วล่ะ อ้ายไปล่ะ อ้ายไปแล้ว ไสล่ะ ไอ้เต้ไปพู้น ไอ้เต้ย่างไปหาสมคิด ส่วนน้องหิวก็ยังอยู่นำแม่ต้อยอยู่เนาะค่ะ บ่ล่ะบ่ไปลูกบ่ไปบ่ไปอย่าไป เดี๋ยวเขาสิกัดเขาสิกัดอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ นี่อย่าไปอย่าไปหาเขาเขาสิกัดลูก เขาสิกัดบอกชายโก้ ลูกชายโก้ นี่ค่ะวิธีการจับน้องหิวไว้ เพราะว่า เพิ่นดื้อคันได้เพิ่นได้แล่นแล้วเพิ่นก็ดื้อค่ะ โอ๊ย อย่าไปเขาสิกัด จับไว้พี่น้อง <laughs> อย่าไป กระดาษแม่งแม่ต้อยยังสิบ่สู้อยู่ อย่าไปบักหล่าอย่าไปเขาสิกัด มากินอาหารพี่มาเฮามา พี่มากินอาหารเนาะ กินอาหารมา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 กินอาหารพี่เร็ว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  มากินข้าวกินข้าวกินข้าวนี่กินข้าวนี่เฮา เออกินข้าวเนี่ยเออ บ่ต้องไปหาเขาดอก ฮู้ว่าเขาสิกัดอยู่บักหล่าก็ต้องอยู่พี้ เว้าพื้นว่าถ้ามีเวลาเนาะค่ะมันก็แม่ต้อยก็บ่มีเวลาสิเบิ่งเพิ่นหมดมื้อหมดเว็น เพราะว่าหางเที่ยแม่ต้อยก็คาเฮ็ดงาน อันนั้นอันนี้นำเนาะค่ะก็จะบ่ได้โอ้ยอย่าย่างดูหลายแม่เวียนหัว ย่างดูหลายเว้ยเวียนหัวเว้ย เล่นอยู่นี่ล่ะเฮา บ่ต้องไปหาเขาดอก เพราะว่าย้านเขากัด มองไปดอกบักละ เล่นอยู่ฝั่งพี้ละเฮา อย่าย่างดูหลายเอาแม่เวียนหัว ขาก็ยังบ่ได้เซาเจ็บปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีบาดแผลอิหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็สิเจ็บขาแหน่จักหน่อยเพราะว่า มันตะบันกันเนาะค่ะ ค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะน้องหิวเพราะว่า เดี๋ยว เต้มาหาน้องเต้มาหลามา มาหาน้องพี่เร็วๆน้องบ่มีหมู่ไว้ไว้ไว้ อะไร อะไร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  อะไร ไปหาอ้ายพุ่น อย่าไปพุ่นเด้เขาไปเขากัดเด้ เหี่ยวเหี่ยวมานี่เหี่ยวอย่าไป เดี๋ยวสมคิดสิเห็น ที่คุณชายห้วยหายข่อยกับพี่น้อง เพิ่นสิไปขุดนอนได้บัด เล่นอยู่พี่ล่ะบักหลาบ่ต้องไปหาเขาดอก เขาสิกัด คุณชายสมคิดสิกัดเนาะ เล่นอยู่นำอ้ายอยู่นี่ล่ะ ฮั่นแหละฮั่นแหละบ่ล่ะ ขวดนอนอีกล่ะคุณชายข่อย ขวดนอนหม้องเก่าเพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะซอกขวด นอนเนาะ อย่าเข้าไปเด้อ หิวเอ้ย เหี่ยวเหี่ยวอย่าเข้าไปเด้อมา เอาบักหลาขวดนอนหั่นล่ะเอาหลุมโบลหลุมโบลหลุมโบล หลุมโบล นั่นนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่น ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ปล่อยออกมาก็บ่ค่อยฮ้องปานใดเพราะว่า เพิ่นถูกเขากัด ขาเจ็บเพิ่นก็เลยบ่ค่อยฮ้องบ่ค่อยโห่ปานใดเนาะค่ะ โอ้ยตีนใหญ่ๆลูกชายข้อยเบิ่งแหน่ขวด เอ้า เขี่ยขี้ดิน เอ้า เอ้า <laughs> เป็นตาซังคักตีนเพิ่น ตีนใหญ่ๆเพิ่นกวดนอน <laughs> หล่าแหม นอนบัดนอน นอนลง เอายังบ่พอดีอยู่บ่ ยังบ่ได้พอดีครับ กวดอีกก่อนครับ กวดให้มันเป็นหลุมใหญ่ๆครับ แปลกแน่เด้อพี่น้องเนาะ อันตีนเพิ่นกวดขี้ดินแหม เพิ่นก็เป็นหมาคือว่านั่นล่ะ ตีนกวดขี้ดิน ตีนแข็งแรงค่ะ กวดขี้ดินนอนได้ แม่ต้อยก็ยังเงิดอยู่ว่า เป็นหยังหมาจั่งกวดขี้ดินได้ ขนาดเฮา เฮายังกวดบ่ได้ ก็เป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เอา กวดเอา กวดเป็นหลุมบักใหญ่หม่องใดก็ได้ มันกวดนอน เอ้า <laughs> เอ้ย คุณชายล่ะ คุณชายข้อย กวดแล้วก็นอนติล่ะบักหล่า กวดเมียแล้วก็นอนติล่ะ นอนลง นอนลงเร็วๆ นอนลง ยังกวดต่ออีกอยู่พี่น้อง กวดนอน หลุมบักน้อย แน่ กวดแล้วเพิ่นเอาตั้งแต่อันดากลงนอน โตเพิ่นเอาขึ้นมาพาดอยู่เทิงๆ พี้ อ๋อ คุณชายข้อยไปละ คุณชายหิวข้อย ค่ะพี่น้อง บัดนี้กะแม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่ต้อยคันบ่ถ่ายแม่ต้อยก็ย้าน FC คิดฮอดเนาะค่ะ ก็คือว่าล่ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมีเวลาเว้านำเพิ่นปานใดเนาะค่ะ ก็แม่ต้อยก็จะขอปิดคลิปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยแหน่ แล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่บ่ข้ามโฆษณาแม่ต้อยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ